Bounce.
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ Off and Freeday วันนี้จะเป็นบรรยากาศนี่เลย ร่มรื่น จะเป็นท้ายเขื่อนอำเภออู่ทอง
ครับผม
เนี่ย นี่เจ้าของรถ แนะนำชื่อหน่อยแนะนำชื่อ
ผมโน้ตครับ
โน้ตเนาะ
ครับผม
เราแพนไปที่รถดีกว่า
ครับ
คันนี้จะเป็น
ดรีมซุปเปอร์คัพ
ซุปเปอร์คัพ
ครับผม
จะเป็นสีแบบกึ่งด้าน
ใช่ครับเป็นกึ่งด้าน
แบบสะอาดนะครับคันนี้
ครับผมสะอาด
ดูสะอาดตาเลย
คลีน
นี่ โอ้ยปิดทะเบียนเอาเปิดได้
เปิดได้ครับไม่เป็นไร ไม่มีผิด
นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรแบบ เยอะๆหน่อยก็อะไรแบบพอจับต้องได้
ครับพอจับต้องได้
เรามาแพนที่ล้อเลยแต่คันนี้ที่เห็นเลยยังเป็นดำอยู่
ครับผม
ก็จะยังไม่เป็นดิสนะ
ยังไม่เป็นดิส
นี่ ล้อจะเป็นของ
ซูเปอร์แดกครับ
ซูเปอร์แดกเนาะ
ตัวแรก
แต่นี้คู่เท่าไหร่เนี่ยซูเปอร์แดก
อยู่ประมาณ ไม่น่าเกิน 2,000 แล้วครับ
ไม่น่าเกิน 2,000 นะ
ครับผม
ล้อมันจะเป็นอ๋อออกด้าน
ใช่ครับออกด้าน ของด้าน
ตัวนี้น่าจะเป็น 1.2 ป่ะ 1.2 หรือ 1.4
น่าจะเป็น
ผมว่าน่าจะเป็น1. น่าจะเป็น 1.2
ครับใน 1.2
ใช่เพราะมันเล็ก
มันเล็กมาก
ใช่ เขาจะรัดด้วยยางเดี๋ยวผมดูยางเพราะว่ามีเพื่อนๆทวงหลายคน
ครับ
ทวงเยอะว่าพี่ทำไมไม่บอก
<laughs>
ยางจะเป็นใช้ไซส์200
ครับใช้200ครับหน้า
โชคเดิมนะ
ครับโชคเดิม
อันนี้ก็เป็นแบบคลีนๆสะอาดสะอาดนะครับ เห็นว่าทำสีเองด้วย
ครับผมใช่ครับ
ครับมาที่ด้านหลังเลย ล้อหลังก็จะเป็นยางน่าจะใหญ่กว่าล้อหน้าเลยเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เราจะเป็น250
เดี๋ยวผมดูให้
225 ใช่
225 ยาง
จำไม่ได้
แต่อันนี้ก็จะเด่นเรื่องโช้คนะ
ครับผม
เป็น WP ก็จะเป็นงานพวกสำเนา
ครับ ครับผมเป็นงานของเรา
ได้มาราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้มัน
จำได้ไหม
ไม่เกิน 2,000ครับ
ไม่เกิน 2,000 นะ
ครับผมประมาณนี้
แต่เนื้องานเขาดีนะ
ครับผม จะมี วัน มีรหัสบอกเลยใช่ครับ
ตัวนี้ อันนี้ก็ปาดโอเคเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ปาดสวยเลย แจ๋วเลย ความสูงเท่าเดิมปะ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมมาเลยนะ
เท่าเดิมครับเท่าเดิมพอไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งพอผมซื้อมาก็ออกจากกล่องก็ใส่เลย ใช่
อันนี้ก็กันตกก็จะเป็นไดนะครับ
ครับได้
แพงไหมตัวนี้ได
ไม่แพงนะครับประมาณ500-600
500-600ก็ไม่แพงเนาะ
ครับไม่แพงครับ เพราะ เก่าแล้วมันต้องเปลี่ยนมันต้องได้เปลี่ยนเลย <laughs> ใช่ครับเพราะมันเก่า
ก็จะเป็นเบาะเสกนะครับ
ครับเบาะเสก
แพงไหมตัวนี้
เบาะเสกนี่อันนี้แท้ครับอันนี้แท้ฮอนด้า
ซื้อยกเลย
ยกใบเลย
ซื้อยกใบเลย
ครับ1,000 บาท
ก็คือโครงแท้
ทวน ใช่ครับแท้หมดเลย
แท้ป่ะ นี่ นะครับนี่ จะเป็นจุ๊บ
ครับ
จุ๊บนี้ก็สวย
ครับผม
สีเขียว ก็จะเป็นมือลิง
ครับผมมือลิง
มือลิงนี่ของอะไรเนี่ย ทั่วไป
ครับทั่วไปครับอันนี้ทั่วไป แต่จะเป็นทรงเดียวของช่างหนุ่ม
ช่างหนุ่ม
ครับผม
ช่างหนุ่มหรือหนุ่ย
เออช่างหนุ่ม
ช่างหนุ่ยนะ
ครับผม
มา ก็จะเป็นไอ้นี้จะ ชุดนี้คือเก็บสีหมดเลยเนาะ
ครับผมเก็บสี
เก็บสีหมดเลย ก็จะมีเด่นๆอยู่หนึ่งตัวก็ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นโอลิง
อันนี้
เป็นงานเลเซอร์เฮ้ยเลเซอร์ป่ะเนี่ย
ครับงาน อันนี้เลเซอร์ครับ
เลเซอร์นะ
ใช่ครับ
ได้มาราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ผมไม่ทราบมันนานมากแล้ว
ปรับหนืดได้ปะ
ปรับได้ครับ
ปรับก็ปรับได้จริงนะ
ครับปรับได้จริง
แต่เราอย่าไปหมุนเขาเลยเพื่อเพราะว่า
<laughs>
น้องเขาน่าจะปรับแบบพอดีพอดีแล้ว
ครับพอดีเลย
โอเคครับตัวนี้ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ครับผม
ตัวปิดรูกระจก
ครับ อันนี้เบสิกส่วนครับ
น่าจะเป็นอลูมิเนียม
ครับอลูมิเนียมครับ
แพงไหมครับตัวนี้คู่หนึ่ง
ไม่แพงครับ
ไม่แพงด้วย
ครับไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยด้วยนะ
ครับผมใช่ สั่งออนไลน์
สั่งออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายแล้ว
ครับผม
สเต็ปเครื่องยนต์คันนี้
สเต็ปเครื่องยนต์นี่ เดิมครับแคมของช่างเฮง แคมช่างเฮง
มีแคมมาเกี่ยวด้วย
ครับผม
แคมอย่างเดียว
แคมอย่างเดียวครับ
นี่ ก็จะเป็นน็อต
ครับผม
เป็นพวกน็อตไดสีเนาะ
ครับผมยังเก็บไม่หมด
ยังเก็บไม่หมดนะครับถือว่าสะอาดสะอาด
ครับผม
สะอาดเลยแหละ ดูดิ คือ ไม่มีอะไรแต่คือต้องมอง
ไม่มีอะไร ครับผม
ดู มาดูที่คอท่อเลย คอเดิมปะ
อันนี้เป็นคอไซส์เดิมไซส์ประมาณ22อะไรเนี่ย
22
ครับผมประมาณนี้
แต่เป็นแต่เลสปะคอแต่เลสหรือว่าคอเดิม
ครับ เป็นคอตะเล่ครับ
อ๋อเป็นคอแต่เลสนะนี่รอยเชื่อมอยู่นี่
ครับผม ครับผม แล้วก็มีสายรัดไว้
ก็เป็นตัวนี้นะครับ ทำไมต้องรัดอ่ะอ๋อเป็นคอสวม
ครับมันเป็นตัวต่อใช่ครับตัวส่วน
คอสวม ส่วน คาร์บอน Kevlar คันนี้น่าจะเป็นงานฟิล์มนะครับ
ครับงานฟิล์มครับ
เป็นงานฟิล์มหมดเลยเนี่ย
ครับ ไม่ใช่งานหุ้ม
ราคาก็อาจจะ drop ลงหน่อย
ครับผม
ก็จะประหยัดงบหน่อย
ใช่ประหยัด
นี่นะบางท่อนี่
ครับผม นี่ก็ฟิล์มเหมือนกัน
อันนี้ท่อ
ท่อไม่ใช่ท่อแท้ครับ
ไม่ใช่ท่อแท้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาเชื่อมเองหรือว่าอะไร
ครับผม
ซื้อมาเชื่อมเองนะครับ
ครับเชื่อมเอง
มันก็จะดูหน่อย
ครับผมดูนะ
อันนี้ก็จะมีไล่เบานิดหน่อยนะ
ครับผม
ตามสไตล์เดี๋ยวนี้
ครับผม
สายเจาะ
เจาะ
โดนค่าแคมไปเท่าไหร่ตัวนี้
ค่าแคมประมาณ800กว่าบาท ครับผม800 กว่าบาทของช่าง
เป็นไงมั้งการขับ แค่เปลี่ยน
ก็
ผมว่ารถเดิมๆใส่แคมตัวเดียวน่าจะบอกอาการได้นะ
ครับผมเพราะว่า สำหรับช่างเขาก็บอกว่าต้นมันจะจัดอยู่แล้วตามโรงงานนะครับ
ครับผม
ต้นจัดอยู่แล้วปลายก็ให้ ในเรื่องของแคมครับ การทำงานของแคมเรื่องปลาย มันก็140หน้าไม้นะครับ140 45
เพราะเดิมๆไม่ถึงแน่
ครับผม
เดิมๆไม่ถึง140แน่นอน
ใช่ครับ
เป็นไง ฟัง
สเตอร์ก็ปกติ15 32ครับผม
ตัวนี้วัดได้ไหม
อ๋อวัดได้ครับแต่
ไปกุญแจขึ้นป่ะ
มันยังไม่ขึ้นผมไม่ได้ใส่ไข่กาวไว้ตอนนี้
อ๋อ ยังไม่มีอะไรเนาะ
ครับผมก็มีไฟหน้า เปิดสวิตช์กุญแจติดเลย
อ๋อไฟหน้าเป็น
ครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร LED
LED ครับ
LED หรือซีนอน LED ใช่ปะ LED แล้ว
LED ครับ
เป็น LED ฟ้า
ครับผม
ฟังเสียงได้ปะ
ได้ครับสตาร์ทเลยครับพี่
อ๋อจะตัดมือ
สตาร์ทมือครับใจเดียวเลย
โอ้ติดง่ายด้วย ก็จะเป็นเงียบๆนะครับ
ครับ
เป็นท่อเงียบๆถือว่าเงียบเลยแหละ ทอดกองไม่มีแล้ว
เป็นท่อสแตนเลสครับ
มีป่ะ
ท่อสแตนเลส
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับ
ดูดสดดูดสด
โดดตกครับผม
วัยรุ่นดูดสด
ครับผม ใส่น้ำมันก็ของ SK
แต่น้ำมันเป็นของอะไรนะ
ของ NK ครับ
อ๋อคือตัวนี้เลย
ครับ
เปลี่ยนนี้ที่เปลี่ยนนี้เพราะมันดีขึ้นหรือว่ามันใหญ่ขึ้น
ว่าการจ่ายน้ำมันก็น้ำมันก็จะหนาขึ้นครับ
เพราะ
ครับเวลาเราดูดสดแล้วก็ แต่มันก็ไม่กระทบเลยกับเครื่อง ครับผม แต่แค่จ่ายน้ำมันเยอะ
อย่างว่าก็ขี่ดีกว่าเดิมอะ
ครับขี่ดีกว่าเดิม
ถ้าขี่ไม่ดีก็คงไม่เปลี่ยน
ครับผมใช่ครับผม
อันนี้ก็ขับนี้ก็
ครับผม
กระบะที่อยู่ในขับนี้ก็แต่ละคัน
ก็
สุดๆนะ
สุดๆครับผม
โมเย็ดมานะครับ
โดยประธาน ประเด็นคือประธานที่สุด
ครับผม
<laughs>
เพจเขามีนะเนี่ย
ใช่
โมเย็ดม้าเข้าเพจเขาเลยพิมพ์ตรงตัว
ครับผม
นี่ครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จะคลีนเนียนๆ จะเป็นบอลด้านนะ
ครับผม
ช่วงนี้นี่สีด้านนี่กำลังฮิตน่าดูเลยเนี่ย
ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม